Animal Speak สวัสดีครัับ
Animal Speak สวัสดีคร บกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Animal Speak นะครับผมหมอคิมครับ
ปื้มครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกด subscribe ช่อง Mahidol Kids นะครับ เพื่อเข้าสู่หนึ่งล้าน subscribe ไปด้วยกันนะครับ
หนึ่งล้าน subscribe ครับ วันนี้หมอคิมจะพาผมมาดูอะไรครับ
วันนี้หมอจะพามาพับกบ
พบกับ
พับกบ
พบกับ
พบกับกบครับ
ใช่เหรอครับหมอ
ใช่ครับ
พบกบพบกับพบ
พบกับกบถูกต้องแล้วครับเราไปกันเถอะครับ
โอเคครับ โอเคครับไปก็ได้ครับ
ครับ
พบกบ
พบกับกบครับผม
โอเคครับ
ตรงตาเขาจะมีเขาแหลมๆ
อืม
เขาก็เลยมีชื่อว่า ฮอร์นฟรอก นะฮะ จะมีลวดลายที่แบบแต่ละตัวจะไม่เหมือนกัน
ครับ
อืม
ตรงนี้ก็เป็นเสน่ห์ของเขา ถ้าเขาร้องแล้ว ก็จะเริ่มผสมได้
โอ้โหอันนี้ตัวเมียใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือใหญ่ที่สุดแล้วเหรอครับ
ใหญ่ที่สุดในฟาร์มเราแล้วครับ
อุ้ยน้องลงน้ำไปแล้วอ่ะ
วันนี้นะครับเราอยู่กันที่บ้านกบฮอร์นฟรอกตลิ่งชันนะครับผมเราอยู่กับพี่ระนะครับพี่ระสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค
สวั
ับ
รับ
สดีครับ
ก็จะเห็นว่าด้านหน้าครับผมมีระยะของกบเต็มไปหมดเลย ตั้งแต่นี่มีไข่กบนะครับ อันนี้ระยะที่หนึ่งเนาะสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยวิวัฒนาการก็จะต่างกัน อย่างนี้เป็นกบก็จะออกไข่ออกมา แล้วก็จะเป็นลูกออสนะครับผม อันนี้อายุเท่าไหร่นะครับพี่ละ
ตัวนี้อายุประมาณ เจ็ด วันครับ
อายุเจ็ดวันฟักจากไข่มาเจ็ดวัน แล้วก็จะช้อนแยกออกมาใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
เหมือนปลาเลยครับ
แยกออกมา คล้ายๆ
ช่วงนี้เราก็จะให้เขากินพวกหนอนแดงนะฮะ
ครับหนอนแดง
พอผ่านไปประมาณสัก อ่า สัก สิบ วัน เขาจะเริ่มมีขาหลังออกมานะฮะ
อืม
สิบวันโอ้โห
ใช่ครับ
เร็วนะเนี่ย
วิวัฒนาการเร็วมากนะ
ครับ แล้วก็ถัดมานะครับ
ครับ
ก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ใกล้จะขึ้นบกแล้วครับ
ครับ
สังเกตว่าขาหน้าเขาจะเริ่มแทงออกมานะฮะ
มีเป็นกลมๆเป็น
มีเป็นติ่งๆออกมา
ติ่งๆครับผม
อันนี้อายุอายุเท่าไหร่นะครับผม
ตัวนี้จะประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันนะฮะ
ยี่สิบเอ็ดวันก็จะได้เป็นตัวอย่างนี้แล้ว
ครับ เป็นตัวประมาณนี้ แต่ถ้าตัวไหนที่กินเยอะๆ กินเก่งๆ ยี่สิบเอ็ด วันของเขาก็กลายเป็นกบได้ก็มีนะฮะ
โอ้
พอจากนั้นนะครับ จะกลายมาเป็นตัวนี้นะฮะ
ตัวนี้ขาแทงออกมาแล้วครับแต่ยังมีหางยาวๆอยู่
ใช่ครับเพราะช่วงนี้เขาจะไม่กินอะไรแล้วนะฮะ
ครับ
สเต็ปถัดมาเขาจะย่อยหางตัวเองฮะ นี่ฮะ
เอาเอาหางมาเป็นพลังงานแทน
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับแล้วอันนี้คือเขาย่อยหางจนเหลือแค่นี้เดียวแล้วเหรอ
เหลือแค่นี้แล้ว แต่เขาก็มีลักษณะคล้ายกบแล้วนะฮะ
ครับ ครับก็คือเราต้องสังเกตทุกวันว่าหางเขาเริ่มหดหรือเปล่าแล้วว่าแล้วตอนนี้คือมันอยู่ใน stage หรือขั้นตอนไหนถูกไหมครับในการวิวัฒนาการ
ใช่ครับ ใช่
อันนี้คือ
เป็นกบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นบกเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม
ตั้งแต่ไข่มาจนถึงกบเต็มวัยใช้เวลาประมาณก็ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ
ประมาณ หนึ่ง เดือนครับ
ประมาณหนึ่งเดือน
ค่ะ แล้วอย่างนี้เสน่ห์ของกบฮอร์นฟรอกนะครับ มันคือยังไงครับ ช่วยเอ่อช่วยช่วยดูให้หน่อยครับ ช่วยชี้ด้วยครับ
ก็ดูนะครับ ตัวเขานะครับจะมีสีที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละแต่ละตัวนะครับ อย่างตัวนี้ครับเขาจะเรียกว่าเป็นสีสตรอเบอรี่นะฮะ
ครับ สตรอเบอรี่โอ้โห
อืม
ใช่ครับ
ชื่อซะน่ากินหวานแหววเลยครับ
แล้วก็สังเกตว่าตัวนะฮะจะมีลวดลายที่แบบแต่ละตัวจะไม่เหมือนกัน
ครับ
อืม
ตรงนี้ก็เป็นเสน่ห์ของเขา นอกจากจะมีสีส้มแบบนี้แล้วนะฮะ ยังมีสีอื่นอีกเยอะมากเลยนะครับ
อ๋อ
ครับ
อันนี้คือยังไงครับเป็นเขาเขาเหรอ ที่บอกว่าฮอร์นฟรอกนี่ก็คือเขาเขา
ใช่ เนี่ยครับลักษณะตรงตาเขาจะมีเขาแหลมๆ
อืม
เขาก็เลยมีชื่อว่า ฮอร์นฟรอกแต่ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์อาร์เจนตินา
ครับ
horned frog นะครับ ยังมีสายพันธุ์อันอื่นอีกจะเป็น ฮอร์นฟรอก เหมือนกัน
และตัวนี้เป็นสายพันธุ์อะไรครับ
ตัวนี้เป็นอาร์เจนตินา horned frog ครับ แต่ว่ามีชื่อเรียกสีของเขาว่าเป็น
อ๋อ
Yellow Albino Four Spot
ครับผม
กบพวกนี้มีพิษไหมครับ
กบพวกนี้ไม่มีพิษครับสามารถสัมผัสได้ครับ
อืม สัมผัสได้โอเค
อ๋อแล้วตัวผู้ตัวเมียของกบนะครับ มันแตกต่างกันยังไงครับ เราดูยังไงครับ
ครับผม เอาดูที่ตัวเมียก่อนนะครับ ตัวเมียเนี่ยเขาจะตัวใหญ่กว่าตัวผู้ครับ
ครับ
ตัวซ้ายนี่จะเป็นตัวผู้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียตัวผู้เนี่ยนอกจากจะไซส์เล็กกว่านะครับ
ครับ
วิธีการสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือคางเขาจะย้อยๆฮะ เขาเหมือนจะมีกล่องเสียง
อืม
ที่คางด้วย
อันนี้เขาร้องแบบว่ากบปกติป่ะครับ
เดี๋ยวดูนะครับ
อืม
ตัวเมียร้องไหมครับ
ตัวเมียไม่ร้องครับ
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งตัวผู้นะครับ จะมีปานที่นิ้ว นิ้วโป้งนะครับ
อืม
อ๋อ ผมเห็นแล้วครับสีดำๆใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับ
อ่าภาษาอังกฤษเรียก luteal patch
เนื้อเจียว แผ่
luteal patch อันนี้อายุห่างกันมากไหมครับ
ไม่ ไม่มากครับ
อ๋ออันนี้อายุเท่าไหร่อะครับผม
อันนี้สองปีตัวนี้จะแก่กว่า
สองปี
ครับ
ตัวนี้จะหนึ่งปีแปดเดือน
อ๋อโอ
ครับ
แต่คู่นี้สามารถผสมพันธุ์กันได้นะครับ
เค
อ๋อ แล้วเราจะดูยังไงครับว่าเขาพร้อมกันแล้ว
อย่างตัวผู้เราจะดูว่าถ้าเขาร้องแล้ว ก็จะเริ่มผสมได้ แล้วตัวเมียนะครับที่พร้อมผสมพันธุ์นะครับ
อ๋อ
จะต้องมีไข่นะฮะ วิธีการดูไข่เราจะพลิกเขาแบบนี้
ไข่
เราจะเห็นก้อนดำๆขาวๆ คล้ายๆเม็ดแมงลักเนี่ยครับ เวลาเราดูใช่ไหมครับ เราก็จะดูว่าเขามีไข่เต็มทั้งสองข้างแล้ว
อย่างนี้คือไข่ในนั้นคือมีเชื้อไหมครับ
เอ่อ จะเป็นการปฏิสนธิภายนอกครับ
พวกนี้ตอนให้อาหารนะครับ เราให้เป็นอะไรเอ่ย
ให้เป็นเนื้อปลาครับ
อ๋
เนื้อปลา
เนื้อปลา
อ
เนื้อปลาดิบหรือปลาสุกนะครับ
เป็นปลาดิบครับ เช่นปลาหลังเขียว ปลายี่สกใช้ได้หมดเลยครับ
อืม
อ๋อ
ถ้าเป็นลูกออสนี่เราต้องให้อะไรกินครับผม
ลูกอ๊อดเราจะให้หนอนแดงครับ
อ๋อ
หนอนแดงเป็นๆหรือว่าฟีดได้ครับ
เป็นหนอนแดงฟีดครับแล้วบางทีเราก็จะมีอาหารเม็ดของลูกอ๊อดให้กินก็ได้ครับ
อ๋อโอเค
ครับผมกบฮอร์นฟรอกนะครับมันจริงไหมครับที่แบบว่าพอเวลามันรอเหยื่อนะแบบว่าคอยจ้องเหยื่อนะครับสมมุติตรงนี้มันมีเหยื่อนะครับเขาจะรอนิ่งมากแล้วแบบหาจังหวะที่แบบจะเข้าไปเขมือบเหยื่อที่แบบเร็วมากๆจริงไหมครับ
จริงครับ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวผมต้องดูแล้วแหละ
ได้เลย
ครับผม
เดี๋ยวเราก็จะมาให้อาหารกันดูนะครับ ว่าลักษณะการกินของกบฮอร์นฟรอกเนี่ยเขากินกันยังไงคำใหญ่ขนาดไหน
ครับพี่บอกว่า
โอเค
เอ่อพี่รักบอกว่าชิ้นใหญ่ชิ้นเนี้ยให้ตัวอ้วนๆตัวเนี้ยชิ้นเดียวพอเลยใช่ไหมครับ
พอเลยครับ
ครับผมงั้นเรามาลองดูกันเลยนะครับ
อย่างตัวที่น้องปลื้มให้อาหารไปเมื่อกี้ครับ ให้ถี่ขนาดไหนครับผม
ให้สามวันครั้งครับ
สามวันครั้งครับอ๋อ
แล้วอย่างตัวใหญ่ๆพวกนี้ก็
ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันครั้งครับ
อ๋อห้าถึงเจ็ดวันครั้งยิ่งตัวใหญ่ก็ยิ่งคำใหญ่แล้วก็เว้นระยะห่างเนาะ
ห้าถึงเจ็ดวันครั้ง อ๋
ใช่ครับ
อ๋อโอเค แล้วอาหารที่เราให้แค่ปลาอย่างเดียวไหมครับ
อ
หรือมีเป็นอาหารชนิดอื่นด้วยครับ
ให้เราจะให้อาหารชนิดอื่นเสริมด้วยครับเช่นแมลง
ครับ
อ่า อย่างแมงแมงสาบดูเบีย
อืม
แล้วก็เราจะมีการให้หนูแช่
หมูแช่
อ๋อ
เดือนละหนึ่งครั้ง
เป็น
โอ้
อืม
เพื่อให้เขามีสารอาหารที่ครบ ไม่อย่างนั้นเขาอาจจะขาดเรื่องของพวกแคลเซียม
ครับ
ครับผม แต่บางครั้งการให้ลักษณะนี้อาจจะไม่ค่อยสะดวก เขาก็จะมีเป็นพวกอาหารเม็ดสำเร็จรูป
ครับ
ให้ผู้เลี้ยงเนี่ยเลี้ยงใช้แทน
ก็ปกติอะครับ ตอนกบตัวเต็มวัยแล้วเราก็ควรให้ไม่ต้องให้อาหารทุกวัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ อย่างนี้เจอผู้เลี้ยงบางท่านนะครับ มาที่โรงพยาบาลด้วยอาการท้องอืด เจอค่อนข้างบ่อยมากเลย สาเหตุเพราะว่าเขาให้ทุกวันให้อาหารทุกวัน อย่างกบที่เพิ่งกลายเป็นกบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างนั้นควรให้อาหารวันละกี่ครั้งครับ
ช่วงที่เป็นตัวเล็กๆไซส์นี้นะครับ จะแตกต่างกับการที่เลี้ยงไซส์ใหญ่อยู่นิดนึง ช่วงนี้เราจะให้เขากินทุกวัน แต่
อืม
อ๋อ
ปริมาณน้อยมากๆกินปลาเหมือนกันแต่ชิ้นเล็กมากๆเลยครับ
กินปลาเหมือนกันเหรอ
สมมุติว่าเราอยากจะเริ่มเลี้ยงกบฮอร์นฟรอกอะครับผม
ครับ
เราควรเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างครับ
อุปกรณ์ถ้าเอาง่ายๆก็คือจะมีกล่องเลี้ยง แล้วก็
ครับ อุ๊ย
มีรองพื้นด้วยตะข่าย
ครับ
ครับ แล้วเราจะมีฟองน้ำให้เขาเพื่อให้เขามีความชุ่มชื้น แล้วก็มีถ้วยน้ำให้
เป็นน้ำ
อันนี้เป็นการจัดตู้เลี้ยงแบบง่ายง่ายมากๆเพื่อที่จะ
สมบูรณ์อ๋อ ครับผม
ทำความสะอาดง่ายครับ
อย่างฟองน้ำนี่บีบให้ชุ่มเลยไหมครับ หรือว่าชุ่มเลย
ให้ชุ่มเลยครับ
โอเคเออ
ชุ่มแล้ว
ครับ
ชุ่มจริง <laughs> แล้วอย่างเงี้ยครับ ทำความสะอาดบ่อยไหมครับ
ตัวนี้เราจะทำความสะอาดเมื่อเขามีกลิ่นฮะ เราจะใช้วิธีการดมกลิ่น เราจะเปิดกล่องขึ้นมาแบบนี้นะฮะ
อ๋อ
เสร็จแล้วเราก็จะดม ถ้าเหม็นจนเราหน้าผงกลงไป ต้องไปล้าง
อ๋อโอเคปกติจะทุกกี่วันนะครับ
ปกตินะฮะ อาทิตย์หนึ่งก็อย่างน้อยหนึ่งครั้ง
อ๋อเหมือนปลาเลย
ครับ อย่างน้อยหนึ่งครั้ง แต่ถ้ามีเปิด เปิดดูเขาปุ๊บ แล้วมีกลิ่นปุ๊บ เอาไปล้างได้เลยครับ
โอเคครับ
สมมุติผมซื้อมาสองตัวเลี้ยงรวมกันในกล่องเดียวได้ไหมครับ
ไม่ได้เลยครับ
อ๋อ
เพราะเขาจะกินกันเองครับ
อืม
โอ้
พวกนี้กินกันเองอย่างตัวเนี้ย <laughs> อย่างตัวนี้ถ้าหล่นลงไปในนี้ก็โดนกินเลยใช่ไหมครับอ๋อโอเค
เรียบร้อยเลยครับ
สาธิตไหมครับ
ไม่ไม่เป็นไร
อันนี้เป็นการจัดตู้แบบ advance ขึ้นมาครับ
ครับผม
อืม
เป็นการจัดตู้แบบ bioactive ฮะ เน้นความเป็นธรรมชาติให้เขา
ครับผม
ก็คือเราจะรองพื้นด้วยขุยมะพร้าว
ครับ
แล้วเราก็จะมีขอนไม้ชนิดที่ไม่มีเชื้อรานะฮะ
ครับ
ให้เขาไว้ซุก แล้วก็จะมีถ้วยน้ำ ตรงนี้เราจะคอยเปลี่ยนถ้าเราเห็นว่ามันมีความสกปรกนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ด้านในตรงนี้เราใส่สปริง springtail
อ๋อ springtail แม่บ้านคอยกินพวกเชื้อราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ บางทีเขาอาจจะมีเมือกมีอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
เราก็ใส่ springtail ไปให้เขาคอยกิน
น้องกบเขาไม่กิน springtail ใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วอันเนี้ยคือเขาจะอยู่ในเนี้ยอย่างแบบเหมือนกับธรรมชาติมากๆ เพราะเขาจะซุก มีที่ซุกตัวลงไปมุดมุดแบบเนี้ยเลย
ครับ อ๋อครับผม
แบบเนี้ยคือเขาจะอยู่แล้วมีความสุขที่สุด
อย่างเงี้ยครับการดูแลจัดการการทำความสะอาดแตกต่างกับอันนี้ไหมครับ
แตกต่างกันครับ ตัวนี้เราจะมีสเปรย์สำหรับตู้ Bioactive โดยเฉพาะให้ฉีดพ่นสัปดาห์ละครั้ง
อ๋อ ใช่อันนั้นปะครับ
ใช่ครับ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยขอลองหนึ่งครับ
ใช่ ตัวนี้แหละ เราก็จะฉีดพ่นลงไปเลย
งั้นผมขอลองฉีดนะครับ
เอาเลยครับ
มันสเปรย์พวกฆ่าเชื้ออย่างนี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ ครับ แล้วก็คอยฉีดสัปดาห์ละครั้ง เท่านี้เองครับ
อ๋อ
แล้วก็เราก็จะต้องพาเขาออกมาว่ายน้ำบ้าง
อ๋อ แล้ววันนี้เราพาเขาออกมาว่ายน้ำได้ไหมครับผม
ได้ครับ
โอ้โอเคครับ แล้วก็คือปกติคือกบเขาต้องว่ายน้ำเป็นกิจวัตรเขาด้วยใช่ไหมครับ
อย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง
ตัวนี้ว่ายน้ำไปยังครับ
ยังครับ
โอ้
เดี๋ยวได้
พอดีครับ
เดี๋ยวรบกวนพี่ละแสดงให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ครับผม
ได้เลยครับ
โอเค
เราจะต้องค่อยๆนะครับค่อยๆ
อุ้ย อุ้ย
ค่อยๆครับ เพราะว่า
อุ้ย
เขาอาจจะตื่นแล้วเขาชนตู้ได้เลยนะครับ
อ๋อ
เขาอาจจะกระโดดชนตู้ซึ่งทำให้เขาเจ็บนะฮะ นี่ฮะ
โอ้โห
ตึง
เอาโอ้โห อันนี้ตัวเมียใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือใหญ่ที่สุดแล้วเหรอครับ
ใหญ่ที่สุดในฟาร์มเราแล้วครับ
ครับ โอ้
ไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์นะครับตัวนี้
อุ้ยน้องลงน้ำไปแล้วอ่ะ
อ๋อแล้วก็ออกมาว่ายน้ำได้ได้สัปดาห์ละครั้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ควรพาอย่างน้อยก็สัปดาห์ละครั้ง
แล้ว หลังจากที่เขาลงน้ำไปแล้วนะครับ เราต้องทำยังไงบ้างอ่ะ
ครับ ก็จะเป็นการทำความสะอาดผิวเขานะครับแล้วก็ผิวเขาจะมีเมือก
ครับ
ถ้าเราเห็นเมือกเราก็ดึงออกได้นี่ฮะ
อุ้ย
โอ้
เป็นเมือกของเขาก็เอาออก เพราะว่าถ้าไว้ในที่เลี้ยงก็จะกลายเป็นสิ่งสกปรก
ครับ สิ่งปฏิกูล
อืม
ใช่ครับ
ผมขอลองหน่อยนะคะ
ได้ครับ
อุ้ยตัวเขานิ่มมากเลยครับ
แล้วระหว่างนี้นะครับ เราก็จะเป็นการเช็คสุขภาพเขาไปด้วยนะครับ
เช็คยังไงครับ
เราก็จะจับเขาดูที่ใต้ท้องเขานะครับ ว่าเขามีแผลไหม
อุ้ย อุ้ย ท้องขาวมากครับ
ถ้าท้องขาวแบบนี้คือดีมากๆเลยนะครับ ไม่มีแผลไม่มีอะไรเลย
แข็งแรง
อีกอย่างหนึ่งก็คือทำกระตุ้นเรื่องของลำไส้ ทำให้เขาขับถ่ายดีได้ด้วยครับ การว่ายน้ำ
แล้ววันนี้ผมได้ยินว่ามีภารกิจอีกใช่ไหมครับ
มีครับ
ครับอะไรครับ
ก็คือการให้อาหารลูกอ๊อดและการเลี้ยงลูกอ๊อดครับผม
วันนี้ลูกอ๊อดรออยู่เต็มเลย
ครับผม
เดี๋ยวน้องปื้มไปช่วยพี่ระให้อาหารลูกอ๊อดกัน
โอเคครับงั้นตอนนี้เราปล่อยกบให้น้องเขานอนขึ้นอืดอย่างนี้ก่อนนะ โอเคนะครับ ไปกันต่อครับ
เมื่อกี้เนี่ยหมอคิมแอบไปดูมาแล้ว ลูกอ๊อดเรียงเป็นตับเป็นร้อยตัวบวกบวก คนเดียวไหวไหม
ไม่ไหวครับ
ไม่น่าไหวโอเคไม่เป็นไร วันนี้หมอคิมมีผู้ช่วยมาให้อีกสองคน
ครับผม
นะครับ ชื่อน้องซันกับน้องเซนนะครับสองคนนี้ก็เป็นลูกชายของพี่ระนะครับ ปกติแล้วสองคนนี้ก็ช่วย
ช่วยให้อาหารลูกอ๊อดครับ
ช่วยให้อาหารด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะมีผู้ช่วยสองคนนี้ไปช่วยน้องปื้มให้อาหาร
ครับ โอเคครับผม
นะครับ พร้อมนะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปให้อาหารลูกอ๊อดกันดีกว่า
ครับผม
หลังทำภารกิจมาเมื่อกี้นี้อะครับชอบไหมน้องปื้ม
ชอบมากเลยครับ ผมรู้สึกว่าเลี้ยงง่ายกว่าแบบสัตว์ชนิดอื่นครับ
การดูแลการเตรียมอาหารการให้อาหารก็มีความสนุกปนอยู่ด้วย
ครับผม ผมก็อยากเลี้ยงเหมือนกันนะครับ
นะครับ
แต่ต้องถามคุณแม่ก่อน
อ่าอย่าลืมถามผู้ปกครองก่อนซื้อมาเลี้ยงนะครับผมก่อนจะจากกันไปนะครับพี่ระมีอะไรอยากฝากถึงน้องๆหรือผู้ปกครองที่อยากจะเริ่มเลี้ยงกบฮอร์นฟรอกไหมครับ
สำหรับการเลี้ยงกบฮอร์นฟรอกนะครับ หลักๆก็คือเรื่องของการให้อาหารเขานะครับ อยากจะแนะนำว่าให้ให้อาหารเขาเป็นรอบมื้อมากกว่าที่จะให้อาหารเขาตามใจเรามากกว่า เพราะว่าจะทำให้น้องกบเขาท้องอืดได้นะครับผม
ครับผม
โอเคครับก็วันนี้พวกเราก็ต้องขอขอบคุณพี่ระมากๆนะครับผม
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคครับก็วันนี้พวกเราก็ขอลากันไปก่อนนะครับเพราะสัตว์พูดไม่ได้
ถึงต้องมี
Animal Speak
ปี ก